สวัสดีครับ ผมสิงห์เฒ่า วันนี้มี ผลงานซีดีของผมเอง กับวง nobody ก็เป็นเพื่อนสมาชิกที่รู้จักในเว็บกีตาร์ไทย ตอนแรกก็จุดประกายโดยคุณเอชัยรัตน์ก็ รู้จักกันในเว็บกีตาร์ไทยนี่แหละ ผมก็ไปโพสต์คลิปบ้าๆบอๆผม ตอนนั้นก็ทำเพลงบรรเลงไว้เยอะ ก็เลยไปโพสต์ไว้ที่ในเว็บกีตาร์ไทย ตอนไปโพสต์แรกๆก็โดนด่ากระจายอ่ะ เป็นธรรมดาครับ บางครั้งเราอยาก present ตัวเราเองอ่ะ บางครั้งเราต้อง มีการนำเสนอไปบ้าง มันก็ต้องมีการโดนต่อว่า มาบ้าง เป็นเรื่องปกติธรรมดา จากนั้นก็จะมีเพื่อนๆ คนที่ว่า happy กับงานที่เรานำ present นำเสนอไป เพราะเพลงเราบางครั้งบางคนก็ไม่ชอบ บางคนก็ชอบ แต่ผมดูแล้วสไตล์ที่ผมเล่นอยู่กับเพลงที่ผมบรรเลงอยู่ ไม่ค่อยมีใครทำ ผมก็เลยไปโพสต์ที่ในเว็บกีตาร์ไทย ก็ได้รู้จักกับคุณเอ ก็เป็นที่มาของอัลบั้ม Nobody เนี่ย เพราะคุณเอเขาทำเพลง ไว้เยอะ แต่ไม่มีใครสานฝันของเขา บางครั้งเพลงที่เขาทำมาบางครั้ง มันไม่มีใครที่ไป ใช้ไอเดียแล้วก็ไปผลักดันเพลงเขาออกมาให้เสร็จสมบูรณ์ พอดีมาเจอผม เราก็เลยได้คุยกัน ในโลกของไอโซเชียล การทำงานของอัลบั้มนี้ก็ ผมอัดลายกีตาร์ ผ่านโปรแกรม Cubase ที่ผมใช้อยู่ พออัดเสร็จแล้วผมก็จะส่ง ทางไอโซเชียลไปให้คุณเอเขา คุณเอก็จะเป็นคน mix down อีกครั้งหนึ่งรวม แต่ทำนองการเรียบเรียงอะไรขึ้นกับคุณเอเขาก็ส่งเพลงเขามาให้ผมฟัง ผมก็ออกไอเดียออกเรื่อง ลายกีตาร์ให้ มีทั้งลายกีตาร์โซโล่ ส่วนร้องก็มี คุณหนุ่ม ชื่อคุณหนุ่มอยู่ใน ที่ร้องเพลงในอัลบั้มนี้เป็นคนร้อง แล้วก็ ส่วน ลายอื่นๆก็คุณเอเขาเป็นคนจัดการ ก็มีอยู่ทั้งหมด 10 เพลง ส่วนมากจะเป็นเพลงของคุณเอแต่ง มีเพลงพิเศษเท่านั้นเองหนึ่งเพลงที่เป็นเพลงที่ผมแต่งชื่อว่าเพลงเปิดใจให้ฉันที่ คุณเอนำมาลงในอัลบั้มนี้ด้วย ลายหลักๆ part กีตาร์ก็ส่วนมากก็มาจาก ลายที่ผมเคยทำคลิปสอนไว้จะส่วนมากจะเยอะเลย พอเราไปใช้งานในการทำเพลงปุ๊บเราจะรู้ประโยชน์ทันทีกับการฝึกฝนกันมากๆแล้วก็มาการ improvise กับเพลง ในสไตล์ร็อก จริงๆอะไรอัลบั้มนี้เพลง ออกมาเป็นแนวร็อกเก่าๆบางครั้งคนฟังนึกถึงถ้าชอบไมโคร ไฮร็อก หรือว่าสมัยคุณปูแบ็คเฮดอย่างนั้น วงยูเรเนียม sound ดนตรีร็อกกีตาร์ดุๆสมัยโบราณนั้นคล้ายๆกันเลย ถ้าใครชอบ lick โซโล่ในยุคเก่าๆนั้นนะ ผมเป็นคนที่ชอบใน sound ยุคกีตาร์ สมัยUFO Michael Schenker แล้วก็ Van Halen ในยุคนั้น ผมว่าบนไอ้ sound ดนตรี sound กับกีตาร์มันมีเสน่ห์พอสมควร ผมเลยติด sound แบบนั้น ก็มาใช้ลงอัลบั้ม ชุดนี้ อยากให้เพื่อนๆไปลองฟังดูแล้วว่าใครสนใจนะหรือว่าจะสั่งซื้อติดต่อผ่านคุณเอได้เลยเดี๋ยวผม ลงที่อยู่ที่ติดต่อให้ ผลงานดีๆหรือว่าใครชอบ ลายกีตาร์ของสิงห์เฒ่าก็ แน่สั่งซื้อไป เก็บไว้ฟังได้ รับรองไม่มีปัญหาอะไรฟังเพลิดเพลินเจริญใจ ว่ากันประมาณนี้ จริงๆเม้นหลักเพลงส่วนมากก็เป็นแนวร็อกทั่วไป อาจจะถ้าคนที่ชอบร็อกใหม่ๆเนี่ยอาจจะไม่ค่อย happy เท่าไหร่ แต่ถ้าเป็นร็อกแบบ จะบอกโบราณไหมมันก็ไม่เชิงอาจจะเป็นร็อกจริงสไตล์ร็อกยุคเก่าๆ อย่างนั้นเป็นซะมากกว่าอย่างใครชอบสไตล์ Randy Rhoads อย่างเงี้ยก็มี lick ในสไตล์นั้นที่ผมเคยทำสอนกับลายกีตาร์แบบนั้น มีหลายเพลงพอสมควรทั้งลายจิ้ม ลูก speed ลูกข้ามสาย มีเทคนิคการเล่นกีตาร์แบบนั้นมีเกือบทุกเพลงในอัลบั้มนี้ จริงๆผมทำกับคุณเอเนี่ย ทำเยอะมากเลยอัดมา แทบจะออกอัลบั้มอีกชุดหนึ่งได้เลย แต่ก็คงรออีกสักพักหนึ่งคงจะมีชุดสองตามมา โอเคครับ คลิปนี้ก็เป็นการแนะนำอัลบั้มที่ผมร่วมทำกับคุณเอชลัต ชื่ออัลบั้ม Nobody ไม่มีใครดีพร้อม โอเคฝากอัลบั้ม ชุดนี้ไว้ในใจของเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับโอเคครับขอบคุณมากครับ